เช็ดแอลกอฮอล์มาก่อนแล้วก็เช็ดหลังเท้า อีกชิ้นหนึ่งเราก็แตะไว้ที่นี้
เอาแล้วอ่ะ
อีกชิ้นหนึ่งเราก็เช็ดส้นเท้าขึ้นมา
เราไม่
เสร็จแล้วเราก็ใส่ถังขยะ อ้ามใส่ไว้ในนี้ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
อีกชิ้นหนึ่งเราก็เอามาเช็ดต่อ เช็ดเหมือนเดิมเลย เช็ดเท้าเช็ดอย่างนี้ไปเลยนะไปไม่ต้อง
แบบปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยใช่ไหมคะ
ละเมียด
ไม่ต้องกลัวเจ็บนะ
มันจะกินเวลาเข้าใจนะ
ค่ะ
ลูกค้ารำคาญด้วยนี่มันทำเป็นหรือเปล่าวะ กูเห็นแล้วมีแนวโน้มอยู่สักคนสองคนรู้สึก
ทำไม่เป็น
โอเค เสร็จแล้วเราก็ทิ้งถังขยะ พอเช็ดเสร็จแล้วเราปิดเท้าก่อนนะ เราจะไม่ให้ลูกค้าหนาว อีกคู่หนึ่งทำความสะอาดมือเราแต่เหลือชิ้นเดียว ฉีกเอาได้ไหม
ค่ะ
ได้เลยแล้วก็เช็ด ทีนี้รู้วัตถุประสงค์ของสำลี6คู่แล้วนะ
เราต้องเริ่มที่เท้า
เสร็จแล้วเราก็เปิดผ้าห่อเท้านะจ๊ะ
ต้องของซ้าย
ห่อเท้าขวานวดเท้าซ้ายจ้ะลูก
อ๋อเห็นไหมเราต้องเริ่มที่เท้าซ้าย
ตั้งเฉียง
แต่อันเนี้ยห่อไว้
ห่อไว้เพื่อสร้างความอบอุ่นให้เท้า
อืมแต่ว่าเราจะไปนวดฝั่งซ้าย
ตั้งเฉียงนะ
อากาศดี
เห็นไหมคะตั้งเฉียงผ้า
อือฮึ
ตั้งเฉียงก็จะตั้งเฉียงไหม
เข้าใจค่ะ
อันนี้เราก็จับห่อไปปิดนิ้ว อันนี้มันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้เห็นไหมคะ อันนี้เราก็ดึงมาปิด โอเค
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็สอด
อ๋อมาใส่เปลือกใช่ไหม
มาใส่เปลือก อันนี้ยาว เสร็จแล้วตัวนี้เราก็หมุนมา ให้ตรงนี้มันเกี่ยว ส้นเท้า เห็นไหม ตรงนี้ใส่ลงไปให้ลึกหน่อย แต่ว่าอย่าให้ลึกเกิน มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ถูกต้องนะ เดี๋ยวโอ้ยสวยนะ เสร็จแล้วเราวางลง อันนี้เราก็ดึง เสร็จแล้วเราก็ยัดเลยตรงนี้ ยัดลงไปได้ มันก็จะสวยเป๊ะเวอร์ โอเค ตรงนี้เวลาเราจะดึงลงเราก็ ดึงขึ้นไปหน่อยหนึ่งแล้วเราก็ดึงมา ลงมา สวยไหมคะ อันนี้คือเทคนิคทักษะการห่อเท้า เสร็จแล้วเราก็ปิดไว้ พอปิดไว้ทีนี้ข้างนี้เราก็เปิดประมาณนี้นะลูกนะ แค่นี้ เตียงเราก็ต้องดูอย่าให้มันย่น โอเค เสร็จแล้วผืนนี้เราก็มาลอง รองไปเลย
ไม่ต้องเฉียงใช่ไหม
ไม่ต้องเฉียง เราไม่ได้ห่อ เรารองเลยจ้ะ โอเค โอเค เสร็จแล้วเราก็ดึงเก้าอี้มา เก้าอี้ดึงมา ปรับเป็นไหมเก้าอี้
เป็นนะคะ
นั่งเป็นหรือเปล่า ตกเตียงมาเยอะแล้วนะ อันนี้สูงเกิน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้มคุณครูไว้ด้วย เดี๋ยวตก
สูงเกิน อ่ะ ลักษณะประมาณนี้ นั่งให้สบาย โอเคปะ เดี๋ยวนะเก็บเข้าไปก่อน เราวอร์มเท้าก่อน วอร์มเท้าก่อนถูกต้องไหมคะลูก ก่อนนวดวอร์มเท้าก่อนกระตุ้นก่อน นั่งหลังตรงเลย เจ๊นั่งหลังตรง ห้ามหลังคู่งี้ยืดตัวเลย โยกตัวไป ใช้หัวแม่โป้งกดฝ่าเท้าให้ทั่วเลย กดแล้วก็ดันไปโดยใช้น้ำหนักตัวเรา แต่นั่งเก้าอี้อยู่ด้วยนะ เพราะเก้าอี้นี้มันมีล้อถูกต้องปะ เดี๋ยวนวดนวดทุดไปข้างหลังแล้ว ตกเตียงมาหลายคนแล้วหลายรุ่นแล้ว
เข้าไลน์กลุ่มด้วยนะ
เราก็โยกตัวดันไป ใช้น้ำหนักตัวเราดัน เวลาเราดันเราก็ดันลูกค้าขึ้นไป ดันฝ่าเท้าไปเนี่ย จัดเท้าลูกค้าด้วยไม่ใช่เท้าอยู่อย่างนี้ก็กดกดกดก็ต้องจัดให้ตรง ให้มันได้จังหวะกับการนวดของเรา แล้วก็ดันไป นิ้วตรงนี้ก็พยายามให้ชิดอย่ากลาง ถ้ากลางมันจะไม่สวย อย่างนี้สวยไหม ไม่สวย ไม่มีมารยาท เหมือนหมอข้างถนนเลย เพราะฉะนั้นนิ้วต้องชิด ต้องโอบ
อืมอืม
หัวให้โป้งแล้วก็กด
เหมือนหมอผู้ดีเลยใช่ไหม
โยกตัวดันไป หลังตรง หน้าเชิด
แอนอก
แอนอกนิดนึง
ขนมจิ้ม
แอนอกนิดนึงแอนก็เหมือนแอนอยู่นะ
มันรู้สึกด้วยเหรอจะไป
มันขึ้นอยู่กับหมอนวดเหมือนกันนะ
เสร็จแล้วเราก็ บิดเท้าด้านนอกก็คือใช้ส้นมือของเราบิดเห็นไหมคะ
อืม
ล็อกอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยใช้ส้นมือบิด หนึ่ง 2 3 3 2 1เสร็จแล้วบิดด้านใน พอบิดด้านในมือในต้องดัน 1 2 3 3 2 1เสร็จแล้วหมุนข้อเท้าเพราะข้อเท้าพวกนี้มันก็ต้องการการดูแลจับ หมุนเลยหมุนออก3เวลาหมุนเราดันลูกค้าไปด้วย ดันข้อเท้าเข้าไปแล้วก็หมุนพร้อมกับโยกตัว โอเคไม่ใช่จับแค่นี้นะหมุนอย่างนี้นะไม่เอานะ จับเห็นไหมคะเวลาจับส้นมือเนี่ยอยู่ใต้เนิน แล้วก็ดันไปแล้วก็หมุน ดันไปแล้วก็หมุน ดันไปแล้วก็หมุนอันนี้คือหมุนออก เสร็จแล้วพอเราหมุนเข้าก็ดันไปแล้วก็หมุนเข้า ดันไปแล้วก็หมุนเข้า โอเค เสร็จแล้วตั้งเลย ปั่นข้อเท้า ปั่นข้อเท้าก็คือ ส้นมือเนี่ยวางใต้ตาตุ่มด้านใน อันนี้ก็เรียกใต้ตาตุ่มด้านในอันนี้วางใต้ตาตุ่มด้านนอก ถูกต้องปะ โดยใช้ส้นมือวางอย่างนี้ ปุ๊บ มือเหมือนดอกบัว ปั่น
อืม
ปั่นส้นเท้า ปั่นปลายเท้า เวลาปั่นปลายเท้าบีบนิดๆหน่อยๆเคยเล่นลูกข่างปะ ลูกข่างสมัยก่อนเคยเล่นไหมที่เขาหมุนหมุนปุ๊บอย่างเงี้ย
ไม่มีใครเกิดทันหรอกอาจารย์
อ๋อจริงเหรอตายแล้ว
เพิ่งจะ 18
ปั่นปลายนิ้ว
เราอ่อนไง
ปั่นข้อ ปั่นปลาย ทำ3ชุดก็คือ6ครั้ง
ก็
ข้อ
ปลาย
ปลาย ข้อ ปลาย ข้อ ปลาย เสร็จแล้วลงครีม เวลาลงครีมมือนี้วางเพราะเราจะไม่ทิ้งลูกค้า ให้ลูกค้าว่าเรายังอยู่กับเขาถูกต้องปะ เสร็จแล้วไม้ จับ นิดนิดหน่อยหน่อย ใส่มือ หรือเราจะใส่ถ้วยไปเลยก็ได้ ถูกต้องปะเสร็จแล้ววอร์มครีม ลูบเอาใจเวลาลูบเอาใจ มือในคือมือนี้อยู่หลังอยู่ฝ่าเท้า มือนี้อยู่บนลักษณะเป็นอย่างนี้
อืม
โอเค
คุกกี้รัน
อะไรนะ
อ๋อ
คุกกี้รัน รูป1รูป2รูป 3รูป4มีน้ำหนักหน่อยนะ
ตื้อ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 
นิดนิดหน่อยหน่อยอย่าอย่างนี้ โอเค ต้องเป็นลักษณะนี้ โอบให้เขาสบาย นิ้วก็ไม่กาง โอบเท้าเสร็จปุ๊บตบเอ็นร้อยหวาย อย่าเกร็ง
โอ้โห
พยายามอยู่ นึกว่ามันเป็นบท
ถ้าลูกค้าเก่งเลยอาจารย์ต้องพูดยังไงครับไม่ต้องเก่งนะครับ
ตีมันเลย
ทำตัวตามสบายนะคะ
ลูกค้าทำตัวตามสบายนะคะ
ทำตัวตามสบายนะคะคุณลูกค้า
อย่าเกรง
อย่าเก่ง
อย่าเกร็งนะคะ
อย่าเกรงค่ะ
เสร็จแล้ว ตบเอ็นร้อยหวายเสร็จแล้วเราจะนวดฝ่าเท้าแนวหนึ่งก็คือโป้งกดแนวหนึ่งเห็นไหมคะ
โอ้โห
รูดขึ้นไปเลย
รูดขึ้นมามาจบที่2นิ้วนี้
โทษนะครับพี่
เอาเลยค่ะเอาเลยเลย
5 ครั้ง 2กดตัวมีน้ำหนักนะ 3 4 5 ครบ5 ครั้งเสร็จแล้วก็คือฉีกฝ่าเท้า
อืม
กลางข้อศอกออก
ฉีกฉีก
ตั้งนิ้วเกยขนาน ลักษณะการวางมือขนานนี้แล้วเราก็ฉีก กดลงไปแล้วก็ฉีกกดลงไปแล้วก็ฉีกเพราะว่าน้ำหนักมาจากการโยกตัว ฉีกขึ้นฉีกลงได้เลย มือข้างบนนี้ไม่ต้องอะไรกับมัน น้ำหนักอยู่ที่หัวแม่โป้ง โอเคฉีกฝ่าเท้าเสร็จแล้ว มาเงกฝ่าเท้ามือนี้เราจับ เพื่อตั้งให้เท้าของลูกค้าอย่าพลิกไปอย่างนี้ตรงๆมาเงกฝ่าเท้า
อืม
เห็นไหมมาเงกทำอย่างนี้นะ
เออ
อย่ากำอย่างนี้นะ เพราะเราใช้ข้อนวดพูดลงมา 1ยกตัวมีน้ำหนัก 2
เข้ามาตรงนี้
3
สี่
4 5 6 7 8 9 10พอมาเงกฝ่าเท้าเสร็จแล้วมาเงกเนินเนินมันจะอยู่ตรงนี้ถูกต้องไหมลูก มาเงกเนินฝ่าเท้า เราก็เหมือนเดิมวางอย่างนี้ 1 2
เอาเลยขอโทษค่ะตรงนี้ได้เลยตรงนี้
3 4 5 6 7 8 9 10พอเนินเสร็จแล้วเรามาคอนิ้วตรงนี้เขาเรียกคอนิ้ว
คอนิ้ว
นะคอนิ้วเหมือนเดิมยกไหล่ขึ้นหน่อยหนึ่งก็1
หนึ่ง สอง
2 3 4
สบายไหมคะคุณลิซ่า
5
ดีงามค่ะ
หก
6 7 8 9 10ครบ10นิ้วครบ10ครั้งแล้วลูกเอาใจก่อน โอเค เสร็จแล้วซับมือนิดนึง บันทึกก่อนเลยนั่นขั้นตอนการใช้มือลูก
บันทึกก่อน
บันทึก
บันทึก
ต่อไปขั้นตอนการใช้ไม้ ปะ ขั้นตอนการใช้ไม้ อันนี้คือไม้กดจุดนวดเท้าหรืออาจารย์ใหญ่เวลาจับไม้จับลักษณะนี้ ถูกต้องปะนี่คือจับไม้ จับได้ทั้งสองมือเลยทั้งซ้ายแล้วก็ขวา โอเค ทีนี้การใช้ไม้เราใช้ไม้เนี่ยครูดขอบฝ่าเท้าด้านใน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อย่าล้ำไปอย่างนี้เกิน คอตรงนี้แค่ขอบตรงนี้เพราะตรงนี้มันจะเป็นกระดูกเราจะไม่ไปครูดมันเท้าเราก็แบะมาหน่อย แล้วเราก็ไป10ครั้งนะ พอครบ10ครั้งแล้วเราก็เปลี่ยนมือจับไม้ จับฝั่งนี้อีก ปอกกระเทียม เวลาปอกกระเทียม มือนี้ล็อก หัวแม่โป้งเนี่ยบังคับไม้ออกไป
อ๋อ
เดี๋ยวเวลาเราไปเรียนเขตสะท้อนเราจะได้รู้ว่าแต่ละท่านี่มันช่วยยังไงบ้างวันนี้เอาท่าก่อนโอเค ไป5นะไป5เสร็จแล้วนิ้วนี้ก็5อีก
แล้วถ้ากรณีที่เขาเล็บยาวเราต้องอยู่ใต้เล็บ
ถูกต้อง
เออเล็บยาว
เราก็ต้องปรับไม้ให้เป็นไม่ใช่ไปขูดเล็บก็อีกสมมตินี่ลูกค้าเล็บยาวขนาดนี้เราก็ใช้หัวไม้เนี่ยปัดไปอย่างนี้ โอเค5นิ้วนี้ก็5อีกมือนี้เราไว้จับมือจับนิ้วลูกค้าไม่ใช่นิ้วอยู่อย่างนี้ก็ขูดไปมันก็ไม่ได้เราก็ต้องจับยืดให้นิ้วมันตรงๆ5เหมือนกัน อันนี้ก็5อีก ถูกต้องนะ อันนี้ก็5อีก ตังกึดๆเลยไหมคะนิ้วก้อย10เลย ปาดนิ้วเท้าพอปาดนิ้วก้อย10มาปาดนิ้วนี้อีก5ย้อนกลับมา แต่เวลาย้อนกลับมาทิศทางทางไปทางไหน
กลับกลับกลับ
กลับมาทิศทางเหมือนเดิมไหม
วนไหม
ตรงกัน
วนกับตัวเดิม
ไม่ต้อง
กลับ
ทิศทางไปทางเดียวกันเลย
ทางเดียวกันโอ
อ๋อไปอันเดียว้กันเลย ไม่ต้องเปลี่ยนทิศ
ไม่ต้องเปลี่ยนทิศ อีก5ไปแล้วก็กลับ ไป5กลับ5ทิศทางเดียวกันเนาะ ปอก
ก้อยเลยสิ
กระเทียม พอปอกกระเทียมเสร็จแล้วเราจะเซาะง่ามนิ้ว เซาะเวลาเราเซาะเราก็วางมืออย่างนี้นี่จับงี้อันนี้ไว้ฉีกไว้ฉีก เซาะด้านหัวแม่โป้ง เซาะอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เราก็ไว้จัดนิ้วให้ลูกค้าเสร็จแล้วหมุนเวลาหมุนเนี่ยเราพับมือหมุนได้เลย
อืม
หมุนสัก 2-3 ครั้งเสร็จแล้วเราก็เซาะต่อ
เคาะข้าง
เซาะข้างนิ้ว
กี่ครั้งอาจารย์
ฝั่งนี้5ฝั่งนี้5แล้วก็หมุน1 2 3เวลาหมุนมาหาหัวแม่โป้ง ก็คือมาฝั่งนี้ ลักษณะเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็เซาะฝั่งนี้อีก เราก็เซาะฝั่งนี้อีก แล้วก็หมุน เสร็จแล้วนิ้วก้อยเราก็เซาะอีกเซาะนิ้วนี้ก่อนนะเซาะง่ามนิ้ว เวลาเราจะเซาะฝั่งนี้ดูเวลาครูเซาะเห็นไหม จัดนิ้วแล้วก็ทำไปเลย แล้วก็หมุน แล้วก็ต้องเซาะกลับอีกแต่ก่อนเซาะกลับเราต้องครูดเท้าด้านนอกก่อนถูกต้องปะ อีกเท่าไหร่อีก5หรือ10
10
ให้ยึด 10ไปเลยนะ
10
อย่าอย่างนี้ก็จะเจ็บ นี่เป็นอย่างนี้ลงเนิบๆมือไม่ต้องเกร็งใช้น้ำหนักโยกตัวน้ำหนักมาจากการโยกตัว เสร็จแล้วเราก็เซาะกลับ พอเซาะกลับเราต้องเซาะฝั่งนิ้วก้อยก่อน แล้วก็มาเซาะฝั่งนี้หมุนเหมือนเดิม แล้วก็เซาะกลับ
หมุนกลับไปหานิ้วโป้งเหมือนเดิม
ถูกต้อง อันนี้คือนวดเท้าที่ถูกวิธีนะลูกนะ แต่ที่เธอเคยนวดกันนะเธอนวด3ท่าหรอกนวดเท้าอ่ะเอาเปรียบลูกค้า
สามท่า
พอ เซาะร่องนิ้วเสร็จแล้วเราก็มาเจาะคออันนี้คือคอนิ้วต่างๆเวลาเจาะคอเราทำงี้5เหมือนกัน อันนี้ก็5มือนี้ไว้จัดนิ้ว เห็นไหม แต่ถ้านิ้วเกร็งอย่างเงี้ยเจาะไม่ได้เนี่ยเกร็งอย่างเงี้ยไม่ได้มือของเราต้อง
เก่ง
บอดี ทำเหมือนของครูเลย นิ้วก้อย10ไปเลยถูกต้องไหมลูก10ไปเลย ครบ10แล้วก็เจาะกลับอีกนิ้วละ5มือนี้ไว้จัดนิ้วไว้จัดคอนิ้วข้อนิ้วให้มันตรงๆดังกึดกึดเลยเห็นไหมคะ นวด เพราะนวดเท้าเป็นการกระตุ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้มันไปกระตุ้นร่างกายของเขาจริงๆไม่ใช่เอาแค่ท่า พอเจาะคอเสร็จแล้วเราปาดคอแม่งเลย <laughs> ต้องปะ เวลาปาดเราก็ปาดมาลักษณะปาดอย่างนี้เนาะ เข้าใจปะ
ค่ะ
นิ้วนี้5เวลาปาดเห็นไหมคะ
หนึ่งสอง
นิ้วนี้ก็5อีก เห็นไหม นิ้วนี้ก็5อีก ปาดคอ นิ้วนี้5อีก หรือจะ10ก็ได้ แล้วแต่เรา ไม่ต้องปาดกลับ ปาดไม่มีกลับปาดไปอย่างเดียว เสร็จแล้วอ้อมเนินตรงนี้มันจะเนิน ถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
อ้อมเนินเนินโป้ง เรามาอย่างนี้เลย
อม
จับไม้อย่างนี้เห็นไหมจับ ใช้หัวแม่โป้งดึงไม้มาเอาหัวไม้เนี่ยลงไปอย่าอย่างนี้อย่างนี้มันจะไม่ได้อีกมือเราต้องยก เห็นไหมมือยกถ้ามือต่ำอย่างนี้ไม่ได้มือยกเสร็จแล้วก็
ไม่ได้
ปาด เนินโป้ง5 ครั้ง พอเนินโป้งเสร็จแล้วก็เนินก้อยผลักใช้หัวแม่โป้งผลักไม้ไป กดวางแล้วก็ผลักไป1 2 3 4 5พอเนินโป้งเนินก้อยเสร็จแล้วฝ่าเท้า3แนวคือแนว1ตรงกลาง
สี่
แนว2แนวด้านในแนวที่3แนว ด้านนอกเพราะฉะนั้นวางมืออย่างนี้ เห็นไหมคะปุ๊บอย่างนี้ นิ้วนี้เราล็อกเท้าล็อกหลังเท้าไว้1
สอง
2 3 4 5แนวตรงกลางต่อไปแนวด้านใน1 2 3 4 5แนวนิ้วก้อย1 2 3 4 5พอ3แนวเสร็จแล้วเราจะซิกแซกฝ่าเท้าเพราะฉะนั้นซิกแซกฝ่าเท้าเราทำไม้งี้เห็นไหมคะ
ค่ะ
ซิกแซกไปเลย
โอ้ซิกซิก
ซิกแซกขึ้นซิกแซกลงเลยจ้ะลูก
ถ้าลูกค้าจั๊กจี้ทำไงครับอาจารย์
ไม่จักกะจีจ้ะถ้าจักกะจีเราก็เพิ่มน้ำหนักไปหน่อยถ้าจักกะจีเธอก็จะอยู่อย่างเงี้ย
เอาไหม อื
อืม
ม
ไม่มีน้ำหนักไงเพราะฉะนั้นนวดมันต้องมีน้ำหนักบังคับไม้ให้เป็น โอเค การใช้ไม้เนี่ยเป็นการเซฟเรา เพราะบางคนลูกค้าฝ่าเท้ามันใหญ่ ถ้าเราหัวแม่โป้งอย่างเดียวเราจะลงไม่ถึง เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ไม้ให้เป็นด้วย ซิกแซก ซิกแซกฝ่าเท้านะ ขึ้นลงขึ้นลง พอเสร็จแล้ว วีคว่ำที่ส้นเท้า เข้าใจปะ
วีฟัม
วีคว่ำเพราะฉะนั้นขีดฝั่งนี้ลงมา ฝั่งนี้ลงมา มันก็จะเป็นวีคว่ำโดยใช้หัวแม่โป้งนี่แหละ กดไม้ลงไป อันนี้เราก็ประคองหลังเท้าไว้ พอวีคว่ำเสร็จแล้วเราเจาะส้นเท้าเลย โอเค เจาะส้นเท้าเสร็จแล้ว ต่อไปขั้นตอนการใช้มือ ลงครีมเหมือนเดิม มือนี้จับหลังเท้า ถูกต้องไหมคะ สอดเข้าไปเลย ให้มันรู้ไปถือว่าใส่ไม่เข้า ครูดลงมา ด้านหัวแม่โป้ง เสร็จแล้วหัวแม่โป้งอ้อมเนินโดยหมุนออก เสร็จแล้วเอาออกเลย เอียงเท้านิดๆหน่อยๆมาเงกเท้าด้านใน มาเงกใต้ตาตุ่ม ตรงนี้คือใต้ตาตุ่ม แต่ว่ามันจะอยู่แบบเฉียงเฉียง ถูกต้องไหมคะลูก หัวแม่โป้งก็อยู่ที่ส้นเท้าไปเลย พอมาเงกปูหนีบเราหนีบมาตรงๆตัวเราเลย หัวแม่โป้งอยู่ที่เดิม แค่กลางข้อแล้วก็หุบเข้ากลางหุบเข้านี้ นึกออกปะ เสร็จแล้วมาเงกเอ็นร้อยหวาย ทำด้านนอกเหมือนด้านใน แล้วก็ใต้ตาตุ่ม ปูหนีบ ทำช้าๆเลยเนี่ย ปูหนีบ เอ็นร้อยหวาย เสร็จแล้ววาง มาเงกหลังเท้าเราก็กดเท้ามาเนี่ย ถ้าอยู่อย่างนี้เราก็มาเงกไม่ได้ เราก็กดเท้ามา ไปเลย มันก็จะโดนข้อนี้ ข้อนี้มันจะไม่ใช่ มันหมุนมือไม่ได้ ถ้าข้อนี้มันจะโดนข้อนี้ เสร็จแล้วคาดหลังเท้า เกาหลังเท้า เกาจมูกเล็บ เกาไปแล้วก็กลับนะ พอเกาจมูกเล็บเสร็จแล้วเราโอบ เวลาเราโอบเราวางมืออย่างนี้ เห็นไหม นิ้วไม่ต้องหุบอยู่อย่างนี้ วางอย่างนี้เลย โอบขึ้นมา มีน้ำหนัก 1 2 3 4 5 พอโอบเสร็จแล้วเราจะกดร่องเท้า ร่องเท้าเนี่ยคือร่องหนึ่ง ร่องหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่นิ้วก้อย นี่คือร่องเท้าเห็นไหมคะ ไอ้นี่ร่องโป้ง ไอ้นี่ร่องตรงกลาง เราก็วางมืออย่างนี้ เนี่ยวางไปอย่างนี้ ใช้ไอ้เนี่ยของนิ้วมือเราอะ กดลงไป กดแล้วก็ดัน อันนี้กดร่องเท้าลงมาหัวโป้งก็ดันฝ่าเท้าขึ้นไปนับ1 ถึง 10 วิ บางคนอยู่เงี้ย โอ้ ไม่รู้มันจะทำอะไร บอกมันขี้ออกเสียก่อน เบ่งไง เสร็จแล้วเราก็คีบ พอคีบเราพับมืออย่างนี้หมดเลย เราก็เริ่มคีบมาจากตรงนี้เห็นไหมคะ วางที่ข้อเท้าตรงนี้เลย คีบขึ้นมา 1 2 3 4 5 พอคีบเสร็จแล้วก็น้ำตก เวลาน้ำตกเนี่ยเห็นไหมคะ เราเดนน้ำเหลืองไปให้เขาเลย ลงไปเลย ปุ๊บไปเลย แยกมือ เริ่มต่อ
อ้อมอ้อมลูกไปอ้อมอ้อมแล้วก็ลูกแล้วก็อ้อมอ้อม
โดยปลายนิ้วอยู่ที่หลังเท้า ก็อยู่ที่ฝ่าเท้าโทษที แต่น้ำหนักเนี่ยมันก็ต้องมาตั้งแต่ตรงนี้เลย เห็นไหมคะ ครูรีดมาเลย ถูกต้องคะ พอมาถึงตรงนี้ครูก็แยกออก เหมือนเดิม เสร็จแล้วติงนาง เราก็วางใต้ ตาตุ่ม แต่เราจะไม่ใช้ข้อแรก เราจะใช้ข้อนี้ เห็นไหม เราก็ถูขึ้นถูลง ถูสลับขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ กดนิดนิดหน่อยหน่อยเนี่ย ไปอย่างนี้ เสร็จแล้วเราคาดตาตุ่มด้านใน อันนี้คือตาตุ่มด้านใน เราต้องใช้มือนอกของเรา เราก็คาดขึ้นมา เห็นไหมเวลาครูคาด ปลายนิ้วนี้ก็อยู่ด้านนอก คาดมาเลย เสร็จแล้ววนตาตุ่มตามเข็มนาฬิกาเลย วนไปเลย ถ้าอย่างเงี้ยทวน ไปเลย เสร็จแล้วก็คาดตาตุ่มด้านนอกโดยใช้มือในหรือใช้มือซ้าย บางคนไม่รู้จักซ้ายขวาทีอ่ะ เหมือนเดิม เห็นไหมครับไปอย่างนี้เลย เสร็จแล้วเราก็รีดตาตุ่มไอ้ข้อเท้า โดยใช้มือซ้ายแหละรีดก่อน เสร็จแล้วก็มาเป็นมือขวารีดอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วก็ซิกแซกข้อเท้า เวลาซิกแซกข้อเท้าเนี่ยวางมืออย่างนี้แล้วกด รีดลง แล้วก็สลับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วลูบเอาใจ แล้วก็ซับน้ำมันกดจุด บันทึก